ไม่เอานะลูฟี่ หยุดร้องไห้ได้แล้ว เดี๋ยวมันทุบในโพเดียมซะเลย คุณปากิโนะเล่าให้ฉันฟังหมดแล้วนะ เรื่องที่นายขี้ขโมย แล้วก็แถมได้แอบดูพยาบาลฟูจิระอีกต่างหาก นายนี่มันเด็กเหี้ยจริงๆนะลูฟี่
แชงค์ แต่ว่าแขนกับตัวฉันไม่รู้สึกอะไรเลย โอ้ย เจ็บแผล
เอาน่าลูฟี่ อย่างน้อยก็มีเศษของนายติดมือของฉันอยู่บ้างแล้วนะ แผลแค่นี้เนี่ยมันยังน้อยไป กับการที่แกแอบขโมยกินผลปีศาจของฉันอีกนะลูฟี่
โถแชงค์ ไอ้ชิบหาย เฮ้ย ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะว่าท่านี้นะไม่ได้มีไว้ขว้างคนไว้ให้ปลอดภัยหรอกนะ เฮ้ย รีบๆเข้าเถอะนะ เดี๋ยวเสร็จงานนี้แล้วฉันจะรีบไปเข้ากลุ่มลับทวิตเตอร์ต่อ คิลเลอร์โบลิ่ง อย่างที่มันพูด ไม่ปลอดภัยจริงๆด้วย
โอ้ จบแล้ว ความหวังประเทศกู ชิบหายหมด เออ ฉันฟังเรื่องมาจากคุณปากิโนะหมดแล้ว ฉันเป็นหนี้นาย ลู ขอบคุณนะครับที่มาช่วยผมไว้อะ ทีแรกผมคิดว่าผมต้องตายซะแล้วอะ ผมว่ายน้ำไม่เป็นครับ เกิดมาผมเคยไหว้แต่พระ ชิบหายแล้วลูฟี่กู